คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดงลูกค้าคนเดียวนะคะสำหรับคันนี้ความพิเศษนี่เห็นไหมลูกค้า แบบออฟโรดนิดนึงนะคะ มี roll bar มาให้แล้วเรียบร้อย คอนโซลกลางค่ะ มี navigator ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีระบบนำทางให้นะคะ และที่สำคัญคันนี้ อย่างที่จำแจ้งไปกล้องถอยหลังชัดๆเลย คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ขับสนุกสบายแน่นอนค่ะ อยากได้รถกระบะแบบไม่เหมือนคนอื่น เอาคันนี้ไปเลยค่ะ สุดพิเศษเลยนะคะ กับ Toyota Revo ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ตัว Rocco มาในปี 2018 สำหรับคันนี้ความพิเศษให้มาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้รถที่แตกต่างจากตัวอื่นๆไปนะคะสำหรับคันนี้ด้านหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาดำหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เขาจะเรียกว่าโฉมหน้าหล่อนะลูกค้า และความพิเศษคันนี้นะคะ ใครที่ซื้อรถนะคะ ช่วงนี้เลยนะลูกค้าประกันแถมให้เลยโปรหนึ่งนะคะ ประกันเนี่ยจะหมดวันที่ 28 เดือน 12 พศ 2566 นะคะ ส่วนภาษีพรบต่อให้เลย 1 ปีนะคะสำหรับคันนี้ความพิเศษคือคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดงลูกค้าคนเดียวนะคะ เข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ มี book service ให้ครบนะคะ ในส่วนของด้านข้างให้ดูกันสักนิดนึงนะคะ ชุดแต่งตัวนี้สุดพิเศษเลยนะคะ จะตัดด้วยสีดำนะคะ ตรงซุ้มล้อแม็กสวยๆสีดำเงาสวยจากโรงงานเลยนะคะ ยางเป็นของดันลอปยางปีใหม่พร้อมใช้งานนะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมกระจกแล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคันนี้เห็นไหมลูกค้า กระจกนะคะจะเป็นสีดำที่จับก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคันนี้ความพิเศษนี่เห็นไหมลูกค้า แบบออฟโรดนิดนึงนะคะ มี roll bar มาให้แล้วเรียบร้อยใครที่ชอบขึ้นเขาลงห้วย ไปเหนือใต้ออกตกคันนี้คือพร้อมจบเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังแม็ก liner ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ผ่านการใช้งานมาถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะ และที่สำคัญนะ คันนี้เนี่ยค่อนข้างครบจบเลยนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้แล้ว 1 จุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะ มีกันชนด้านหลังมาให้แล้วเสร็จสรรพเรียบร้อย สภาพสวยพร้อมใช้งานและที่สำคัญคันนี้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะดูเป็นซื้อสดนะคะ ความคุ้มค่านะคะ ต้องให้คันนี้เลยเดี๋ยวน้องจำพาไปชมในส่วนของระบบออปชันด้านในนะคะว่าด้านในตัว Rocco เนี่ยมีความพิเศษจากแตกต่างรุ่นอื่นๆ อย่างไรบ้างค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด 344 จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ลูกค้าเพดานก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ดูแลรักษาง่าย ถึงจะเป็นรถกระบะแน่นอนค่ะ ความสะดวกสบายที่ให้มาค่อนข้างที่จะครบวงจรเลยนะคะ ทั้งพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าสามารถควบคุมในส่วนระบบเครื่องเสียง การรับโทรศัพท์ แล้วก็การสั่งงานด้วยเสียงนะคะสำหรับคันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะลูกค้า คอนโซลกลางค่ะ มี navigator ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีระบบนำทางให้นะคะ และที่สำคัญคันนี้ อย่างที่จำแจ้งไปกล้องถอยหลัง ชัดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้ความสะดวกสบายคันนี้คือตอบโจทย์เลยแอร์เป็นแบบระบบดิจิตอลนะคะ และที่สำคัญนี่คุณผู้หญิงนะคะ อยากจะเป็นสาวเท่ๆหล่อๆนะคะ อยากจะไปเที่ยวคนเดียวนะคะ แบบไม่พึ่งพาใคร คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ขับสนุกสบายแน่นอนค่ะ และที่สำคัญ 2 โหมดที่ Revo เขาจะมีมาให้นะคะ ก็คือจะมี Econ Mode นะคะ เป็นโหมดประหยัดพลังงาน เครื่องยนต์ 2.4 เนี่ยประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครเดินทางต่างจังหวัดไกลๆ หรืออยากจะ save ในส่วนเรื่องค่าน้ำมันนะคะ สามารถกด Eco Mode ไปได้เลยนะคะ และที่สำคัญเลยนั่นคือ Power Mode ค่ะ ใครอยากเร่ง speed ในการเร่งแซงนะคะ หรือว่าอยากจะใช้อัตราการเร่งที่มันดีขึ้นนะคะ ลูกค้าสามารถกด Power Mode ได้เลยนะคะ ก็เพิ่มความสนุกในการขับขี่ได้เลยนะ ในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลรักษาง่ายเลยลูกค้า ใครที่แบบไปเที่ยวนะคะ ลูกค้าเวลาที่น้ำหกนะคะ หรือว่าตัวเราเปียกเวลานั่งลงไปเนี่ยมันจะไม่ซึมเข้าเบาะนะลูกค้าการถ่ายเทเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะโอ้โหนั่งสบายแน่นอนนะคะ เดินทางต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าเฮ้ยแอร์ด้านหน้าจะไปถึงด้านหลังหรือเปล่า เพราะว่าตัวนี้มีแอร์แยกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถปรับได้ด้วยนะในส่วนของเรื่องระบบแอร์นะคะ ด้านหลังก็ถือว่านั่งได้สะดวกสบายนะคะ ใครสนใจนะคะต้องรีบแล้วนะ เพราะว่ารถสวยๆที่บอยรถบ้านเนี่ยเขามาเร็วไปเร็วจริงๆนะคะ ในส่วนของเรื่องราคานะคะเดี๋ยวน้องจำไปบอกด้านหน้าดีกว่าค่ะ แต่ก่อนจะไปบอกราคานะคะยังต้องจำอยากให้ดูทุกจุดจริงๆนะคะ ลูกค้าสามารถมาเปิดห้องเครื่องดูได้เลยนะคะ ดูที่นี่ฝากระโปรงก่อนเลยนะคะ ทั้งสองด้านไม่มีรอยไขแผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะ แผ่นเพจยังอยู่ครบนะคะ และที่สำคัญคันนี้ลูกค้าสามารถตรวจเข้าศูนย์ได้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ ดูค้าเก่าเนี่ยดูแลสภาพรถได้ดีมากๆเลยนะคะ คันนี้ราคาออกห้างป้ายแดงนะคะ จะอยู่ที่ 999,000 บาทค่ะลูกค้า แต่ว่าวันนี้นะคะ แน่นอนว่าซื้อรถกับบอยรถบ้านนะคะ ให้ความคุ้มกับลูกค้าแน่นอน คันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 679,000 บาทค่ะ ใครสนใจนะคะ ต้องรีบแล้วต้องรีบทักเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมได้เลยที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีนะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขานะคะสำนักงานใหญ่จะอยู่ที่เพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถทักหาเพจได้เลยทั้งหมด 5 เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะพลาดไม่ได้เลยกับช่อง YouTube บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีของเรานะคะ ลูกค้าอัปเดตรถเข้าใหม่สวยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้ารีโวคันนี้นะคะ เจ้า Rocco เนี่ยสุดหล่อของเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ